สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับลุงเดชกันแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะครับทางร้านของ gaming.in.th นะครับผมเขาได้ให้คีย์บอร์ดผมมา2อันนะครับเพื่อที่จะแจกให้กับคุณผู้ชมนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ว่า gaming.in.th นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มรางวัลเพื่อแจกให้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะครับผมเป็น2รางวัลนะครับก็คือคีย์บอร์ดมีคีย์บอร์ด2ตัวนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่า gaming.in.th ด้วยนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับก็ต้องขอบคุณร้าน gaming.in.th ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นจิตรกรกันนะครับกับลุงเดชนะฮะโอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม let's go โจทย์แรกของเรานะครับในวันนี้ก็คือวารสารนั่นเองนะครับคือตอนแรกผมก็งงนะว่าวารสารคืออะไรก็มีคนบอกนะครับว่ามันคือหนังสือต่างๆนั่นเองนะครับโอเคคือผมก็โง่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ โอเคครับเขาจะให้เราวาดหนังสือต่างๆใช่ไหมแล้วก็วาดเลยครับผมเป็นหนังสือนะครับ ประมาณนี้นะครับแบบหนังสือต่างๆใช่ไหม วารสาร เฮ้ยมีคนเรียกพี่ปอแล้วเฮ้ยไม่ใช่พี่ปอนี่พี่ณเดชน์มาครับเราจะวาดหนังสือของเรานะครับเป็นแบบเยอะๆนะฮะเหมือนแบบหนังสือแบบกองทัพกันนะครับชึบ โอ้ยอย่าบังสิ ทำไมชอบบังกันจัง <laughs> โอเคครับแล้วก็จะทำอย่างนี้นะครับ จึ๊บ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  อันนี้คือหนังสือของเรานะครับผมเฮ้ยทำไมคนอื่นเขาวาดเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์ นะครับแต่ว่าผมวาดเป็นอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะ โอเคแล้วก็วาดเลยครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้โจทย์ของ Pixel Painter ทุกคนว่าไหม มันคือมันแบบว่าโจทย์มันดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันดูแบบยากๆอะครับมันดูเหมือนไม่ง่ายอะเพราะมันยากมันเลยไม่ง่ายก็ถูกแล้วปะวะ มาครับ เรามาวาดกันเลยครับผม เป็นอย่างนี้นะครับผม อัดคลิปอยู่เปล่าเราขอไม่พูดได้ไหมทุกคน โอเคอันนี้เป็นเหมือนชื่อเรื่องหนังสือนะครับ ชื่อเรื่องหนังสือเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปเอาแล้วกันนะครับผมขอไม่บอกแล้วกันนะทุกคนนะครับหนังสือนะฮะ แล้วก็ทำการระบายสีเลยครับผมระบายไปเลยสีแดงสีส้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับแบบจากต่างสี นะฮะ ต่างสีแล้วเขารู้ได้ไงเป็นผมวะ เอ้ยก็ตั้งอุตส่าห์ตั้งเป็นลุงเดชแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้ามีคนอื่นตั้งเป็นลุงเดชนี่คนเขาจะเข้าใจผิดหรือเปล่า โอเคครับประมาณนี้ครับหนังสือของเรานะครับแล้วตรงนี้ผมจะใส่เป็นสีเทานะครับประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ แรงเงากันนะครับผมและช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมวาดรูปไม่ค่อยสวย <laughs> รู้สึกว่าฝีมือในการวาดรูปได้ตกปกติก็ตกอยู่แล้วแต่นี่ยิ่งตกเพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ โอ้แบบว่า รู้สึกมันแบบว่ามันไม่มีความคิดเลยครับช่วงนี้ ความคิดหายไปหมดนะฮะ แต่ไม่เป็นไรแล้วก็ยังทนทนวาดไปก่อนนะครับ โอเคน่าจะพอได้อยู่นะครับอันนี้ ก็ไงก็ถ้าผมวาดไม่ถูกใจคนดูก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมก็พยายามวาดสุดแล้วนะครับได้แค่นี้แหละวารสารของเรานะครับเดี๋ยวนี้ทำไมรู้สึกกระดกลิ้นบ่อยจัง <laughs> ให้มันหายพันนะครับเพราะช่วงนี้ลิ้นพันบ่อย โอเคนี่คือวารสารนะครับผม เราก็จะ ใส่สีดำด้วยนะครับแล้วก็ทำการ ภาษาหนอน ภาษาหนอนเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ มีหนังสือหลายเล่มนะครับทุกคนว้าวถือว่าแจมใช้ได้พี่ปอตอบหนูหน่อยขอโทษนะครับพี่ตอบไม่ได้จริงๆขอโทษนะเดี๋ยวคนบางคนก็บอกว่าพี่ตอบไปเถอะเขามีคนไม่ว่าหรอกแต่ผมก็ นั่นแหละนะก็อยาก จะวาดโดยยุติธรรมนะครับผมไม่อยากให้คนมาโหวตให้เพราะแบบว่ามี FC เยอะอะไรแบบนี้ไม่เอานะชอบพี่มากตอบหน่อยไหม ตอบไปก็ได้ ตอบถือว่า ขอครั้งหนึ่งนะครับแค่นั้นพอครับตอบเลยครับผมตอบแล้วนะฮะมาดูกันเลยครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กันนะครับผมไปดูคะแนนกันเลยครับ Let's go baby มาเลยครับและตอนนี้ผมให้วิสายบนนี่สวยดีนะครับคล้ายๆแบบกระดานที่โรงเรียนเลยนะว่าไหมกระดานที่เขาจะติดแบบว่าเป็นกิจกรรมหรือไม่ก็เป็นอะไรต่างๆนานานะครับโอ้ของเราก็วารสารดีนะฮะให้คนนี้ดีกว่าครับ โอ้ได้เยอะเลยทุกคน ได้เยอะเลย โอ้อันนี้วารสารนะครับ สุดยอดไปเลยโอ้โหเขาบอกดูพี่ทุกวันขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากให้คนนี้ละกันนะครับเดี๋ยวมาดูคะแนนสุดท้ายกันเลยครับว่าใครจะได้นะครับผมให้คนซ้ายบนนะครับผมเราได้ตั้งเยอะนะครับได้ตั้ง6 7 3 4 5 6 7นะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคน8นะฮะ โอ้ ได้เยอะมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณครับ thank you โจทย์ที่2นะครับของวันนี้ก็คือโรงละครนั่นเองนะครับโรงละครคล้ายๆกับโรงหนังหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่ว่าเก้าอี้กันเลยครับอันนี้คือเก้าอี้ของเรานะครับเป็นเหมือนเก้าอี้คนดูครับผมโอ้แล้วจะมาเดินวนทำไมเนี่ย เดินวน วาดไม่มีสมาธิวาดรูปเลย โอเคแล้วเราก็จะวาดเวทีของเรานะครับผม เวทีของเราก็จะอยู่ข้างหน้านะครับเป็นเวทีใหญ่ๆนะครับเป็นโรงละครนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอะไรอย่างนี้เลยเหมือนโรงหนังแหละแต่ว่าไม่ใช่โรงหนังนะครับเป็นโรงละครนะฮะ โอเคจากนั้นเราจะทำผ้าม่านด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าโรงละครนี่เขาจะมีผ้าม่านแบบอย่างนี้ นะครับผมแล้วก็มีการถกเถียงกันนะว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวจริงแจมนะครับแล้วก็จะมีคนแสดงนะครับตรงนี้เนี่ย วาดเป็นไงดี วาดเป็นไงดีคนแสดงเติบมีคนแสดงนะครับผม แล้วก็จะวาดเก้าอี้ <laughs> นี่เก้าอี้ของเรานะครับโหแบบว่า สุดยอดไปเลยเก้าอี้ตัวนี้โอเคระบายสีตรงนี้ไปเลยครับระบายไปเลยเอาตามใจเราเลยนะครับผม ส่วนด้านหลังเป็นสีอะไรดีทุกคนเป็นป้ายไหม เป็นป้ายแบบเหมือนป้ายแบบ ป้ายติดอะไรต่างๆนานาครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เขียนตัวหนังสือไปงานเฉยๆ งานประมาณนี้ป้ายสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลไปเลย โอเคประมาณนี้ครับส่วนด้านหลังก็เป็นสีอะไรดีมืดๆหน่อยละกันแต่ไม่ต้องมืดมากนะ ประมาณนี้ครับโรงละครของเรานะครับผมอันนี้คือหัวคนนะหัวคนสีเนื้อ นะครับผมแล้วก็ทำการ เอาสีนี้ครับเป็นสีชุดนะครับผมโอเคครับแล้วก็แรงเงานิดนึงครับผม แรงเงาไปเลย ประมาณนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับคือติดแรงเงาเยอะนะฮะผมชอบเป็นคนแรงเงาเยอะนะไม่รู้ทำไม คือแบบว่ารู้สึกแรงเงาแค่นี้เดียวมันไม่สะใจฮะ โอเคแล้วก็แรงเงาไปเลยครับเจ็บ ประมาณนี้ครับนี่คือโรงละครของเรานะครับผมอุ้ยของคนอื่นก็สวยเต็มเลยนะ ของเรานี่ก็ถือว่าเละอยู่เลยครับผมไม่ค่อยแบบยังไงอะไม่ค่อยพอใจรูปนี้เท่าไหร่นะครับว้าวสุดยอดไปเลยเบเบ โอ้อันนี้สวยนะครับสวยสวยสวยเต็มเลยนะฮะ โอ้ อันนี้เหมือนโรงหนัง อันนี้ต้นไม้มาจากไหน หรือว่าเป็นซูมเข้าไปในโรงละครหรือเปล่าแบบไม่เห็นเวทีไม่เห็นคนดูอะไรประมาณนี้มาดูเลยครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กันนะครับผมไปกันเลยผมให้ทางด้านของขวาบนก็แล้วกันนะครับผมขวาบนได้3นะครับในตอนนี้นะครับมาเลยดูของเราซิโอ้โหคนนี้ให้คนนี้เลยครับ ดูของเราครับได้หรือเปล่า <laughs> ได้หนึ่ง โอ้โห ผมนี่อึ้งไปเลยได้หนึ่งนะฮะให้ทางด้านของ ซ้ายบนนะครับผมรู้สึกขวาบนเอ้ยขวาบนก็สวยซ้ายบนก็สวยแล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนะครับ คนขวาบนนี่ได้นะครับสงสัยคนขวาบนจะชนะนะครับผม อาจจะตัวปลอมแต่เล่นถึง 5,000 หัวใจแล้วมาตั้งชื่อใช่ใช่ ใช่ผมตัวปลอมเอง <laughs> โจทย์สุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือการสร้างนั่นเองนะครับผมโอเคผม ไม่รู้จะวาดอะไรดีนะแต่ว่าพอจะนึกออกอยู่นะครับ โอเคเราก็จะวาดคนนะครับ โอเคนี่คือผมคนนะครับแล้วก็หน้าคน โอเค แล้วก็ใส่ตาไปนะครับ แล้วก็ทำปากแบบ มันแบบแบกของ หนักอะไรประมาณนั้นใส่มือไปนะครับผมเหมือนกำลังแบบสร้างของอยู่ฮะไม่แต่ไม่ใช่คราฟของนะไม่ใช่ไหมครับโฮลูเดอร์ฮักโอเคแล้วก็ กำลังแบบว่าสร้างอยู่ฮะผมก็ไม่รู้นะจะอธิบายภาพนี้ว่ามันเป็นการสร้างไงนะครับ ก็จะแบบว่าวาดพอให้เขาดูออกแล้วกันนะครับผม โอเคลบตรงนี้ออกครับ แอบไป ลบไปเลยโว้นี่ไงกำลังสร้างอยู่นะแบบแบกไม้อะไรประมาณนี้กำลังสร้างอยู่นะฮะจากนั้นก็จะระบายผมนะครับ ผมของคุณผู้ชายคนนี้นะครับสีเนื้อ ระบายสีเนื้อไปเลย แล้วก็เข้มลงมาหน่อยนะครับ แบบตากแดดไงผิวเลยเริ่มดำนะครับชึบเสื้อสีอะไรดี เสื้อสีน้ำตาลเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันจะเข้าสีไม้นะครับเสื้อสีเขียวแล้วกันนะครับ ถ้าสีน้ำตาลเนี่ยมันจะตรงสีไม้เพราะว่าผมจะเอาไม้สีเขียวเอ้ยไม้สีน้ำตาลนะฮะ โอเคแล้วก็เลยเอาเขียวเข้มด้วยนะครับ ระบายไปเลย ณจุดนี้นะครับ โอเค แรงเงาแบบมั่วๆ ประมาณนี้ครับใส่สีเนื้อด้วยครับ อันนี้ก็ยังเถียงกันเลิกพี่ปอไม่เลิกนะฮะ โอเคแล้วก็วาดไม้ไปครับ ไม้ก็จะมีแบบว่าเป็นร่องรอยด้วยใช่ไหมร่องรอยอารยธรรมนะครับผม ประมาณนี้ใช้ได้อยู่นะครับจากนั้นเราก็จะเอาสีน้ำตาลแต่ว่าเข้มลงมาหน่อยนะครับผมคือผมก็ไม่รู้จะแงแรงเงาแรงจะแงอะไรจะแรงเงาไงดีนะครับ เอาตามที่ผมคิดว่าผมถนัดก็แล้วกันประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็จะวาดพื้นด้วย เวลาจะหมดแล้วครับณตอนนี้เป็นพื้นดินนะครับพื้นดินสีอะไรดีทุกคนประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีไม้ มันจะวาดทันปะวะ มีไม้ให้รู้ว่าเหมือนกับกำลังกองไม้หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยฮะชึบประมาณนี้นะครับเป็นไม้นะครับจากนั้นเราก็จะแรงเงานิดนึงชึบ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 เอาเลยครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็ ระบายสีท้องฟ้าท้องฟ้า ขอก่อนท้องฟ้าก่อนขอท้องฟ้าก่อนโอ้โหแม่งใช้ท้องฟ้าไปไหมเนี่ยเนี่ยประมาณนี้ก็ได้โอเคมาดูเลยครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะครับโอ้โหขวาบนเลยครับผมไอ้ขวาล่างขวาบนซะที่ไหนล่ะ โอ้ยนี่ก็ดูสวยดีนะดูเหมือนแบบเอาชีวิตรอดอันนี้อะไรเนี่ยประตูไปที่ไหนก็ได้เหรอ <laughs> มาดูของเรานะครับก็สวยพอสมควรนะครับให้คนไหนดีให้คนขวาบนก็แล้วกันนะครับ โอ้ยของเราได้2นะครับ3แล้วครับผมแล้วตอนนี้ครับ3แล้วครับ3แล้วแล้วไงต่อ แล้วไง โอ้ให้คนไหนดีให้คนนี้แล้วกันนะครับโอ้เราได้2แล้วครับผมคนนั้นได้3นะครับ โอ้3 4 3 4 3 4ครับผมโอ้โหจะชนะหรือเปล่าครับงานนี้ แพ้ <laughs> งานนี้แพ้นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยโอเคครับก็สำหรับ Pixel Painter นะครับผมใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับชนะรอบเดียวเหมือนเดิมนะครับทำไมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ part หลังๆนี่ผมชนะรอบเดียววะแล้วรอบที่2 3ก็แพ้หมดเลยนะครับก็ยังไงก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ว่า gaming.in.th นะครับแล้วคุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้แบบว่าคีย์บอร์ดนะครับผมมี2รางวัลนะครับโอเคก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บเบเบ
が最近体験した幸せは一体何ですか。恵まれすぎていて思い出せないかも。今ここにいること、息をしていること、ただそれだけのことが。